Chef on Train
ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณติวด้วยนะคะ
ต้องยอมรับจริงๆว่ายังไงคือลูกสาวเรารสมือแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นั่นคือเยี่ยมยอดมากกว่านี้
และคนที่ชนะใน mission นี้นะคะ ก็จะได้สิทธิพิเศษนั่นก็คือ คุณจะได้ทำอาหารบนขบวนรถไฟ เพียงคนเดียวโดยไม่ต้องแชร์ครัวกับเพื่อนๆค่ะ
ก็รู้สึกว่าสิทธิพิเศษวันนี้มันก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่บอลอยากได้ขนาดนั้นนะ
ไม่ได้มีประโยชน์เท่าไหร่ไม่จำเป็นต้องได้ฮะ
จริงผมเฉยๆนะ อยู่ในครัวกับอีก2คนที่เหลือก็โอเคครับก็เพลินๆดี คุยกันดี ไม่เหงา
นี่น้องติวเขาจะคุยกับใครวะอยู่นั่นน่ะ
เขาคงคุยกับตัวเองครับพี่
เรารวมตัวกันปะล่ะ
3 รุม 1ปะล่ะ
3 รุม 1ปะล่ะ
รุม 1ดิ
เออ
ทำคนเดียวคิดคนเดียวไม่ต้องการเสียงรบกวน มันทำให้เราได้อยู่กับตัวเราเอง มี plan ไม่วอกแวกไม่ฟังเสียงคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยถึงเขาอาจจะอยู่3คนก็จริงแต่ว่าเดี๋ยวทำให้แบบวอกแวกทำไม่ทันคนนึงจะเบียดคนนึงหนูเดินคนเดียวเลย
แต่ก็มีข้อเสียอาจจะฟุ้งซ่าน
เขาอาจจะอิจฉาหนู
Chef on Train 2 ทุ่มตรงในทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของ Chef on Train